เกิดมาครั้งแรกก็ครั้งแรกของแม่ในชีวิตแต่สี่สิบเจ็ดแล้วเพิ่งเจอ ก่อนอื่นทั้งคุณแม่และน้องเจนิส ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ กับผู้ที่ประสบภัย เรื่องแผ่นดินไหวที่สูญเสียคนที่รัก หรือว่า เหตุการณ์ที่ไม่สมควรที่จะเกิดเป็นภัยพิบัติตามธรรมชาติ ซึ่งเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ
เจเนสคุณแม่ขอให้ทุกคนปลอดภัย ตอนเกิดขึ้นใหม่ๆเจเนสก็ไม่คิดว่าจะเป็นแผ่นดินไหวเพราะรู้สึกว่า อาจจะไม่สบายเปล่า
รู้สึกว่าทุกอย่างมันหมุนไปหมดว่าตั้งสติว่าเราจะเป็นลมตอนนี้ไม่ได้นะภัยพิบัติหรืออุทกภัยที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เราสูญเสียคนที่เรารัก หรือบาดเจ็บกระทบของตึกเราอะนะคะ ที่คุณแม่ดูให้ดูคร่าวๆเนี่ยที่สไลด์ออกมา ก็คือรอบตึกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะมีรอยปูนหลอกอะไรบ้างเป็นจุดๆ ส่วนข้างหน้าห้องก็จะมีรอยปูนที่กระทบกระเทาะมากขึ้นกว่าที่อื่น ซึ่งโครงสร้างก็ไม่น่าจะมีอะไร แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเป็นคอนโดหรือตึกอาคารสูงๆต้องดูผลกระทบในระยะยาว เวลาเรามีชีวิตกันอยู่เนี่ยค่ะ พยายามดีต่อกันรักกันแล้วก็แคร์ห่วงเหมือนหลายๆคนนะคะ จะวิ่งหรือนึกถึงคนที่คุณรัก
คนที่
หรือว่าหาน้องหมาน้องแมว อยากให้วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง remind เป็นสิ่งเป็นเครื่องเตือนใจ หรือว่าในแต่ละวันในแต่ละชีวิตของเราอะสำคัญมาก ไม่ใช่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่มันสามารถเกิดขึ้นได้กระทันหัน เราจึงไม่ควรประมาทใช้ชีวิตแต่ละวันให้ lovable ให้แบบมีความสุข เราเลือกที่จะมีความสุขได้ ความทุกข์มันมีอยู่แล้วค่ะ ความรู้สึกแย่ ความรู้สึกไม่ดี ต้องสู้นู่นสู้นี่ แต่เราเลือกที่จะยิ้มได้นะคะ ขอให้ทุกๆวันเรามีรอยยิ้มให้กัน